สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป random ค่ะ เป็นพลังงานรวมนะ ดังนั้นก็อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ ก็ต้องแจ้งเหมือนเช่นทุกคลิปค่ะ เรามาพบกันในหัวข้อ random นะคะ เขาคนนั้นรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ The Sun บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณไม่ค่อยมีปัญหา มีความสุขสดใสสดชื่นค่ะ เอาละทีนี้เรามาดูตัวตนของเขาคนนั้นกันนะคะ เขาคนนั้นนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ กันย์มังกรพฤษภนะ พี่บีเห็นถึงความเป็นคนสุขุมรอบคอบนะคะ เป็นคนพูดช้าไหมไม่ค่อยจะพูดด้วยบางคนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความคิดความสามารถฉลาดเฉลียวเป็นคนที่มีหัวการค้านะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขารู้สึกถูกชะตากับคุณค่ะ เปรียบเสมือนรักแรกพบเลยก็ว่าได้นะ ในที่นี้มีความรู้สึกแอบชอบแอบส่องคุณด้วยละในตอนนี้นะ